ดีค่ะ วันนี้จะพามาทำไข่เจียว เมนูที่ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะคะ เมนูนี้ตติชอบมาก ตติจะชอบใส่ชีส ไข่เจียว2ใบ ตีให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไป แล้วก็ใส่แค่ซอสแม็กกี้ค่ะ ไม่ปรุงรสเยอะเพราะว่าให้เด็กกิน
ตอนนี้เกมเศรษฐี2 Meta World เกมที่สามารถซื้อขายอสังหาเป็นเจ้าของ
แล้วก็ใส่ชีส
แมนฮัตตันได้ในโลกเสมือนจริง
มอสซาเรลล่าชีสเอ้ยมันชื่อว่าอะไรนะ
อะไรนะแม่
ชีสอะไรนะ
ชีสอะไรแม่
เชดดาร์ชีสใช่ มันจะเป็นชีสที่มันแบบยืดๆอือฮึ
จริงเหรอแม่
แล้วติช่วยหยิบ
หยิบอะไรแม่ นี่แหละแม่ แม่จะเอาชีสเพิ่มไหม
นิดนึงสีขาวๆ สีขาวๆนี่ก็คือชีสนะคะ เวลาเราทานเข้าไปแล้วมันจะแบบยืดๆอะ
แล้วอร่อยไหมแม่
ติชอบไหมถ้าติตักข้าวมาเลย
ครับ
ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็กินกับไข่เจียวแสนอร่อย ง่ายๆ ประหยัดเวลาประหยัดตังค์ด้วยค่ะ ลูกชายจะไม่ชอบกินหมูเท่าไหร่ ชอบกินไข่ โอเคครับ พร้อมเสิร์ฟครับ